ประเทศไทยเสียหายจากการโอนเงินผ่านโพยก๊วนปีละหลายแสนล้านบาท และหากไม่เร่งปิดช่องทางนี้ ในอีก 2 ปีข้างหน้า ประเทศไทยจะถูกขึ้นแบ็คลิสต์เป็นแหล่งฟอกเงินรายใหญ่ระดับโลกอีกครั้งหนึ่ง
โพยก๊วนในประเทศไทยเป็นกิจการที่พัฒนาการมาจากชาวจีนที่มาอาศัยและทำมาหากินอยู่ในประเทศไทยเมื่อ 200 ปี ซอยบำรุงรัษ เยาวราชคือที่ตั้งสมาคมโพยก๊วนแห่งประเทศไทย
นะฮะ สมมติอย่างผมอยากจะโอนเงินสัก100 ล้าน ไปฮ่องกง ผมก็ไปแถวเยาวราช ผมจะไปอย่างเงี้ย เขาบอกงั้นคุณจะเอาเงินสดมาหรือจะเอาดาบธนาคารก็แล้วแต่คุณนะ พอผมร้านทองได้เงินจากผมปั๊บเขาก็จะออกเอกสารกระดาษแผ่นเดียว ตามตาแบบคนจีนสมัยก่อนที่เป็นตาแดงๆเนี่ยเขาก็จะมีรหัสเขา นะ ว่า หมูดำ2 ตัว ไก่5 ตัวอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะบอกว่าคุณไปที่ตึกนี้นะ building นี้ห้องเลขที่นี้แล้วคุณเอาอันนี้ไปยื่นนะถ้าคุณจะรับเงินสดหรือจะรับเช็ครับอะไรก็คุณก็ไปรับเงินที่นู่นได้เลย ผมก็บินไปฮ่องกงเอาก็ดาษอันนี้ไป
มันเป็นลักษณะหนึ่งของการขนส่งเงิน ที่ไม่ใช่ลักษณะการขนส่งเงินทางกายภาพ ฝรั่งเขาเรียก physical cash นะ carrier อะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่ แต่มันเป็นการลักษณะของการขนเงินไปเพื่อหักบัญชี นะครับ คือหมายความว่าโพยก๊วนเนี่ยสมมุติเราจะค้าขายหรือซื้ออะไรกันจะถูกกฎหมายผิดกฎหมายก็แล้วแต่ สมมุติว่าระหว่างไทยกับฮ่องกง แทนที่ คนจะส่งเงินจากไทยไปฮ่องกงหรือจากฮ่องกงมาไทยเนี่ยเขาก็ใช้ให้ คุณจะซื้อของนะจ่ายเงินไปฮ่องกงก็เอาเงินไปจ่ายให้คนไทยด้วยกันนั่นแหละในประเทศไทย โดยคนในฮ่องกงเขาก็จะจ่ายเงินให้กับ นะครับผู้ที่เป็น จะต้องรับเงินจากเรานะครับ ที่ประเทศฮ่องกงแทนลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีการขนส่งเงิน จริงๆระหว่างกัน
โพยก๊วนเป็นระบบการแลกเปลี่ยนเงินตราให้บริการโอนเงินใต้ดินมีส่วนประกอบสำคัญ 3 ฝ่ายคือ 1. คนจ่ายเงินหรือผู้มาขอใช้บริการ 2. พ่อค้าโพยก๊วนหรือตัวแทนหักบัญชีและ 3. ผู้รับเงิน โดยตัวแทนหักบัญชีทำหน้าที่เป็นคนกลางเสมือนนายธนาคารทั้งรับเงินมาและโอนเงินให้บุคคลที่กำหนด แม้ปัจจุบันการโอนเงินผ่านทางธนาคารจะสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยกว่าในอดีต แต่การโอนเงินด้วยระบบโพยก๊วนยังคงได้รับความนิยมในกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าและนักธุรกิจบางประเภท เนื่องจากกฎหมายการทำธุรกรรมทางการเงินมีความเข้มงวดมากขึ้น ทั้งพรบธนาคารพาณิชย์ พรบการแลกเปลี่ยนเงินตรา และพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
แล้วทำไมมันต้องมีการขนเงิน คำตอบก็คือว่าในเมื่อปริมาณการ ให้กับการรับเนี่ยมันแตกต่างกัน มันก็จำเป็นจะต้องมีการขนเงินไปเพื่อไปหักบัญชีระหว่างกันนั่นแหละครับคือเป็นที่มาของการขนเงิน อย่างเช่นหมายความว่าเราให้ฮ่องกงหรือเราส่งเอาเงินออกไปเราซื้อของมากเราต้องจ่ายเงินมาก ใช่ไหมครับในขณะที่เราซื้อ เขาเรียกอะไรไอ้คนขายขายน้อยคือหมายว่าสลับกันนะคือเงินออกไปมากเพราะเราซื้อของเยอะเราก็จ่ายเงินออกไปเยอะ ใช่ไหมครับแต่เราขายของได้น้อยถูกไหมฮะเพราะนั้นเงินที่เข้าประเทศไทยมันก็จะน้อยอันนี้ก็คือความแตกต่างเพราะนั้นมันก็เลยจำเป็นจะต้องมีการส่งเงินไปเพื่อหักบัญชีกันหักกบลบหนี้กันด้วยการขนส่งเงินออกไป
ระบบโพยก๊วนหรือธนาคารใต้ดินคงไม่สูญหายไป เนื่องจากการใช้เงินสด คือรูปแบบที่มีหลักฐานน้อยที่สุด เมื่อไม่ผ่านธนาคาร ไม่มีเอกสารหลักฐาน การตามหาเจ้าของเงินจึงทำได้ยากมาก
ในวงการข้าวก็เคยใช้กันสมมุติว่ารัฐบาลอย่างยุคนี้ บอกว่า กระทรวงพาณิชย์เร่งขายข้าวใช่ไหมฮะ ถ้าใครมีออเดอร์มีคำสั่งซื้อจากต่างประเทศมาแสดงในราคาที่พอสมควร รัฐบาลก็จะให้เอาข้าวรัฐบาลไปส่งเลยขายให้ไม่ต้องประมูล ผมก็สบายเลย ผมก็ไปที่โพยก๊วนเนี่ยแหละโอนเงินไปฮ่องกง20 ล้าน แล้วก็ให้บริษัทนอมินีที่ฮ่องกงทำเป็นเปิด LC มา20 ล้านผมมีคำสั่งซื้อมาแล้วครับ เอาข้าวรัฐบาลได้ไหมครับผมเอาไปแล้ว กำไรมาแบ่งกัน มันเป็นวิธีที่เล่นกันมาแล้วมันเล่นกันมาตั้งแต่อดีตแล้ว หลายรัฐบาลก็จะเล่นกันวิธีนี้นะไอ้พวกที่เข้าถึงการเมืองก็จะให้วิธีนี้
ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นการค้าของหนีภาษีนะครับเนื่องจากว่า ผู้นำเข้าเนี่ย ก็อยากจะ เรียกว่าเสียภาษีหรืออากรขาเข้าเนี่ยน้อยลง เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้ ผู้นำเข้าเนี่ยเสียภาษีน้อยลง ก็คือ การที่เขาจะ ต้องสำแดงราคาสินค้าให้ต่ำเอาไว้ นะครับเพื่อจะเสียอากรขาเข้าน้อยลง เพราะนั้นเมื่อจะต้องเสียน้อยลงสำแดงต่ำ ปัญหาว่าเงินส่วนมาจิ้นเนี่ยหรือส่วนเกินเท่ากับราคาจริงเนี่ยจะจ่ายกันยังไง ก็ต้องขนเงินสดไปจ่ายแต่เขาไม่ได้ขนเงินสดหรอกเขาก็เอาจ่ายที่นี่ใช่ไหมครับตามจำนวนเงินที่ขาดหายไป แล้วคนในต่างประเทศก็จะจ่ายตามจำนวนเงินที่ขาดหายไป นะครับแต่ไอ้กระบวนการที่ขนเงินไปหักกบลบหนี้กันเนี่ยมันจะเป็นเครือข่ายของคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการโอนเงินที่ผิดกฎหมายเหล่านี้เราก็ตรวจสอบไปยังปปง.ฮ่องกง นะครับก็ได้รับการยืนยันว่าข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่เป็นความจริงนะครับไม่มีการนำเงินออกไปขนาดนั้น ผมเรียนว่าการนำเงินออกไปเนี่ยมันมีแต่ว่าการนำเงินประมาณถ้าเป็นข่าวถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ 16,000 ล้านเนี่ย มันไม่ได้ขนาดนั้น
เมื่อระบบการเงินเปิดกว้าง กลุ่มหรือตระกูลที่ทำโพยก๊วนสมัยก่อน ค่อยๆผันตัวเองมาสร้างธนาคาร กลายเป็นต้นตระกูลธนาคารหลายแห่งในประเทศไทย แต่ในปัจจุบันคำว่าโพยก๊วนนำไปใช้ในความหมายการส่งเงินในทางลับ คล้ายธุรกิจผิดกฎหมาย เป็นเส้นทางธุรกรรมทางการเงินที่ไม่ทิ้งร่องรอย ถึงกระนั้น ปปง.ก็พบตัวเลขการโอนเงินผ่านโพยก๊วนจากประเทศไทยกว่า 600,000 ล้านบาทในรอบไม่กี่ปี ฮ่องกง เมืองที่มีการโอนเงินไปมากที่สุด
ตั้งแต่ 2544 สมัยนั้นเนี่ยเราตรวจสอบพบว่า มีการขนเงินออกนอกประเทศเป็นจำนวนมาก ต่อเที่ยวบินต่อคนเนี่ยประมาณ 50 ล้านถึง 100 ล้าน ตอนนั้นยังไม่มีเงินยูโร นะครับจะมีเงินเป็นสกุลตราต่างประเทศเพราะฉะนั้นเขาจะขนกันเป็นเงิน เช่นเงินเนเธอร์แลนด์นะเงินดอยช์มาร์กของเยอรมัน เป็นเงิน US เงินตราสกุลที่มีค่าสูงๆนะครับในขณะนั้นทางกรมศุลกากรเนี่ยก็ส่งตัวเลขจำนวนเงิน นะครับที่มีการสำแดง ผ่านด่านศุลกากรต่างๆทั่วประเทศมกราคม 2513 ถึงมีนา 2517 เนี่ย ผลตัวเลขทั้งหมดเนี่ยนะครับ มีตัวเงินนะครับที่คิดเป็นเทียบคือหลายสกุลตราต่างประเทศเนี่ยแต่เราปรับเป็นเงินไทยทั้งหมด 204,000 ล้านบาทโดยประมาณ อันนี้เป็นเม็ดเงินที่เข้า แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเรามีเม็ดเงินที่ออกจากประเทศไทยไปนะครับโดยการขนและสำแดงเนี่ยจำนวนทั้งหมดประมาณ 639,000 ล้านบาท
ตรงนี้ที่ก็แน่นอนน่ะมันถึงมีอัตราแลกเปลี่ยน offshore ไง ค่าเงินบาทที่ตลาดต่างประเทศไม่บอกให้เงินมันออกไปได้ยังไงใช่ไหมไอ้ขนเป็นเงินสดโอ้โหไม่ใช่ผ่านด่านง่ายๆนะมันทั้งด่านเมืองไทยและด่านประเทศนำเข้าประเทศที่เข้าไปแต่มันโอนอย่างนี้มันก็ยิ่งโอนทางโพยก๊วนเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีการเล่น gold future กันเล่นค้าเล่นทองกันเล่น silver กันเล่นอะไรเนี่ยเพราะตรงนี้มันโอนเงินกันง่ายขึ้นนะ
ปปง.พยายามปิดช่องโหว่การโอนเงินผิดกฎหมายทุกรูปแบบ ล่าสุดได้เสนอกฎหมายเพื่อป้องกันโพยก๊วน แต่เนื่องจากขณะนี้ไม่มีรัฐสภา กระบวนการตรากฎหมายจึงล่าช้า และเกรงว่าหากไม่มีกฎหมายนี้ ไทยจะถูกขึ้นแบ็คลิสต์อีกครั้งใน 2 ปีข้างหน้า
เราจะมีขอให้มีการแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายเขาเรียกว่ากฎหมายเกี่ยวกับการควบคุมการขนเงินสดและตราสารการเงินผ่านแดน นะครับซึ่งจะไม่เป็นมาตรการที่ ให้ผู้ที่นำเงินออกไปก็ดีนำเงินเข้ามาก็ดีจะต้องสำแดง ถ้ามีสภานะครับทางการเมืองเราไม่มีปัญหาอะไรแล้วเนี่ยเราก็คงจะเร่งรัดเสนอกฎหมายโดยเร็ว เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยจะเข้าสู่การประเมินตามมาตรฐานสากลอีกครั้งหนึ่งนะครับในประมาณปี 2559 ถ้าเราแก้กฎหมายไม่ทัน ประเทศไทยก็จะ มีความเสี่ยงต่อการที่จะถูกแบ็คลิสต์อีกครั้งหนึ่ง หลังจากเราถูกแบ็คลิสต์ไปแล้วเมื่อปี 53-54 ที่ผ่านมา เราอาจจะโดนอีกในปี 60 ไปแล้วก็ได้
อาชญากรรมมักจะทิ้งร่องรอยไว้เสมอ แต่ถึงกระนั้นธนาคารแห่งประเทศไทย พยายามผ่อนเกณฑ์การนำเงินออกนอกประเทศ เพื่อดึงโพยก๊วนเข้าสู่ระบบ และปิดช่องธนาคารใต้ดิน